สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ วันนี้คุณรตีพาไปที่เมืองสตุ๊ตการ์ดประเทศเยอรมนี แล้วก็จะไปนอนค้างคืนที่โรงแรมฮิลตันการ์เด้นอินสตุ๊ตการ์ดนะคะ เดี๋ยวตามคุณรตีไปดูนะคะว่าเมื่อเราขับรถไปถึงเมืองสตุ๊ตการ์ดแล้ว เราจะไปโรงแรมยังไง แล้วก็บรรยากาศภายในโรงแรม ห้องพักหรือว่าอาหารเช้าการเช็คอินเช็คเอาท์เป็นยังไงบ้าง ตามคุณรตีไปชมเลยค่ะ โรงแรมฮิลตันการ์เด้นอินสตุ๊ตการ์ดเขาตั้งอยู่บนถนน Mercedes-Benz อยู่ติดกับสนามฟุตบอลหรือ Mercedes-Benz Arena นะคะ และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น Porsche Arena คืออยู่ระหว่างกลาง Porsche Arena แล้วก็สนามฟุตบอล Mercedes-Benz Arena นะคะ ซึ่งถนนเนี้ยก็เป็นถนนที่ เราขับตรงไปเรื่อยๆ จะเห็นพิพิธภัณฑ์ Mercedes-Benz ด้วยนะคะ พอเราขับรถไป ถ้าเราไม่อยากจอดรถในที่จอดรถของโรงแรม คือไม่อยากชำระเงินหรือไม่อยากเสียเงินค่าจอดรถนั่นเอง เราก็สามารถจอดรถตามข้างถนนได้นะคะ ถนนนี้เขาจอดรถฟรีค่ะ จอดได้ทั้งสองด้านนะคะ ขอให้มีที่ว่างค่ะ หลังจากจอดรถแล้วเราก็เดินเข้าไปภายในล็อบบี้ของโรงแรม เพื่อเช็คอินเข้าห้องพักค่ะ ซึ่งโรงแรมนี้เราได้จองออนไลน์ล่วงหน้ามาแล้ว เราจะพักที่นี่ 4 คืนค่ะ พอเรามาถึงเราก็ไปที่เคาน์เตอร์ของแคชเชียร์หรือ reception ก็แจ้งชื่อเราแก่พนักงาน เขาก็จะจัดสรรห้องให้พวกเรานะคะ พอเช็คอินเสร็จสรรพเรียบร้อย พวกเราก็ขึ้นไปที่ห้องพักค่ะ วันนี้เราได้ห้องพักชั้นที่ 4 นะคะ พอเข้าไปในห้องก็จะเห็นบรรยากาศอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ มีเตียง 2 เตียงนะคะ แล้วก็มีโต๊ะ มีเก้าอี้เหมือนให้นั่งทำงานได้นะคะ มีทีวี มีเคาน์เตอร์บาร์ แล้วก็ฝั่งโน้นก็จะมีกระจกบานใหญ่ มีตู้เก็บของเก็บเสื้อผ้านะคะ เนี่ยดูห้องนอนหรือเตียงนอนก็จะประมาณนี้ค่ะ ส่วนห้องน้ำก็ไม่ได้ใหญ่มากค่ะ เดินเข้าไปก็จะเห็นมีส้วม มีอ่างล้างมือล้างหน้า และอุปกรณ์ของใช้เครื่องใช้ต่างๆในห้องน้ำเตรียมไว้ครบครันนะคะ และอีกด้านหนึ่งเขาก็จะทำเป็นห้องอาบน้ำ โดยมีกระจกใสเป็นม่านกั้น เพื่อเวลาเราอาบน้ำเนี่ยน้ำจะได้ไม่กระเด็นมาเปียกทางด้านฝั่งอ่างล้างมือล้างหน้าค่ะ ตอนนี้จะมีการเปลี่ยนห้องค่ะ อพยพห้อง เพราะว่า เนี่ยค่ะ เราบอกว่าห้องมันสกปรกขวดน้ำ ขวดสบู่นี่แตก มีพนักงานอยู่ที่เคาน์เตอร์คนเดียว พอเราโทรไปแจ้งนางก็บอกว่าให้เราเช็ดเองทำความสะอาดเอง เราก็ต้องโวยวายกันใหญ่ สุดท้ายก็เลยขอเปลี่ยนห้องนะคะ ไปค่ะ ไปดูห้องใหม่ของเรากัน นะคะ ย้ายมาห้องใหม่นะคะ ตอนนี้ ก็จะประมาณเดียวกันนี่แหละค่ะ ห้องเขาก็จะอยู่ในบรรยากาศเดียวกันคล้ายๆกัน แต่เดี๋ยวเราเช็คห้องน้ำอีกนะคะ ว่าห้องน้ำจะเป็นยังไง ส่วนอื่นๆก็เหมือนกันหมดนะคะ เหมือนกันหมดทุกห้อง อ๋อ แต่ห้องนี้เหมือนไม่มีน้ำ no water <laughs> No drinking water the same พอเราเปลี่ยนมาห้องใหม่แล้วนะคะ ก็สำรวจละ เตียงนอนอะไรต่างๆก็คล้ายๆกัน โอเค ตรงนี้ ขวดสบู่นี่ไม่แตกนะคะ ที่ต่างๆห้องอาบน้ำอะไรก็ประมาณเดียวกันหมดนะคะ เพียงแต่ว่าดูแล้วสะอาดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ นะคะ ดูด้านนี้ ก็ไม่เท่าไหร่ โอเคค่ะ พวกเราก็อาศัยแค่นอนเฉยๆนี่แหละค่ะ ไม่มีปัญหานะคะ ห้องนอนของโรงแรมฮิลตันการ์เด้นอิน ข้างๆกับสนามฟุตบอล Mercedes-Benz สตุ๊ตการ์ดประเทศเยอรมนีค่ะ มองลอดหน้าต่างกระจกบานใหญ่ห้องพักของพวกเราออกไปฝั่งโน้นนะคะ ก็จะเห็น นะคะเป็น Porsche Arena อยู่ด้านนี้นะคะ เราเดินเข้ามาภายในบริเวณห้องอาหารเช้านะคะ เขาก็จัดเป็นแบบบุฟเฟ่ค่ะ เนี่ยอาหารตั้งเรียงรายอยู่ประมาณนี้นะคะ มาดูเคาน์เตอร์นี้ค่ะ ว่ามีอะไร อันนี้เป็นขนมปังชนิดต่างๆนี่เยอะเลยค่ะ ดูตามภาพเอาแล้วกันนะคะ ด้านนี้ แล้วก็จะเป็น เตาปิ้งขนมปังอยู่ฝั่งนี้นะคะ เลยค่ะ ที่เขาจัดเตรียมกันไว้ เยอะแยะเลยค่ะ ด้านโน้นถ้าใครอยากไปห้องน้ำก็มีห้องน้ำอยู่ฝั่งโน้นค่ะ นี่คือบรรยากาศอาหารเช้าบุฟเฟ่ที่โรงแรมฮิลตันการ์เด้นอิน สตุ๊ตการ์ดประเทศเยอรมนีค่ะ วันนี้อาหารเช้ามื้อสุดท้ายของเราที่โรงแรมฮิลตันการ์เด้นอินสตุ๊ตการ์ดแล้วนะคะ อาหารเช้าเขาก็ดีทุกวันนั่นแหละค่ะ โอเค คงต้อง say คำว่า bye bye ค่ะ 4 คืนผ่านไปไวเหมือนโกหกค่ะ ถึงวันเวลาที่พวกเราจะต้อง check out กลับบ้านแล้วนะคะ นี่ค่ะ สัมภาระพร้อมทุกอย่างพร้อม ขอบคุณห้องพักที่หลับที่นอน พวกเราก็นอนหลับสบายที่นี่นะคะ เดี๋ยวลงไป check out กัน bye bye ห้อง 409 โรงแรมฮิลตันการ์เด้นอินสตุ๊ตการ์ดประเทศเยอรมนีนะคะ พวกเราจะไป check out แล้วค่ะ 4 คืนนอนที่นี่ก็นอนหลับดีสบายนะคะ วันนี้พวกเราจะ check out แล้วนะคะ นี่ค่ะเคาน์เตอร์เช็คอินเช็คเอาท์ตรงนี้แหละค่ะ reception แล้วก็ส่วนนี้ก็คือล็อบบี้ ตอนนี้เราเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมฮิลตันการ์เด้นอินสตุ๊ดการ์ดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวค่ะเดินออกมาด้านนี้ ฝั่งนี้ ถ้าใครอยากจอดรถด้านนอกก็จอดริมถนนนี่แหละค่ะ ถนนนี้จอดฟรีนะคะ ไปค่ะพี่เบนซ์จอดรออยู่ฝั่งโน้น ตามพวกเราไปค่ะเช็คเอาท์ออกมาจากโรงแรมเดินมาที่รถนะคะ เก็บสัมภาระขึ้นรถค่ะ เดินนะคะ เตรียมตัวเดินทางต่อไป ตามพวกเราไปค่ะว่าพวกเราจะไปที่ไหนกันต่อนะคะ